สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับเดี๋ยวมารับชมผ่านช่อง YouTube บ่าวยโสอิสานพลัดถิ่นครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวยโสพาพี่น้องมา หว่านแหครับพี่น้องครับหมายก็จะเป็นหมาย เก่าๆที่บ่าวยโสมาผู้เดียวเนาะ มื้อนี้ก็น้ำน้ำค่อนข้างจะแห้งเยอะครับพี่น้องครับ เบิ่งน้ำดูครับพี่น้อง โอ้ไหลครับ ฝนบ่ตกหลายมื้อกันยังหลายอยู่ครับพี่น้องเขาปล่อยมาแต่ทางไหนบุนี่ มื้อนี้มาครับ บ่าวโจครับ โจห้าเมตรครับบ่าวโจคนชัยภูมิครับพี่น้องครับ ลงนี่โจ นี่ลงนี่ เอายังสอบมื้อนี้บ่าวโจ
สองสอบหัว
ครับ บ่าวโจ คนชัยภูมิครับพี่น้องครับมาแทนบ่าวเก่งเนาะ บ่าวโจเฮ็ดงานยังมือแล้ว
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์แล้วครับพี่น้องครับ โจโจว่าไงโจ ไหนครับพี่น้องครับ เบื้องบาทแรกที่เป็นไงเนาะ บ่าวโจเป็นนำทางแล้วครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องติดตามมึงครับ เยียนตะเกียน
ฮะ แจ๋ว ดอกแรกก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปฟังมึงจบ ไปตามปะ
ฮะ
โอ้ไงเลยโจ้ โอ้ไงเลย
แม่นแท้ดิ แก้วเบิ่งพี่น้อง
โอ้ไม่เป็นห่วงหวาน โอ้สาม สี่ โอ้หมดตมไป
แหสองพี่น้องแหสอง
โอ้บอกหลายเลยว่ะโจ้
ห้าวขึ้นมาติล่ะ คือบ่ห้าวขึ้นมา
เยี่ยม ข้าวก็ได้เนี่ย ข้าวก็ได้
อ๋อ
นอนหลุม
อ๋อ <laughs> นี่ปลานิลตัวนี้ไง
โอ้หลายเลย โอ้เต็มเลย โอเค
เอาถุงปุ๋ยไปใส่ดีกว่ามั้ง
โอ้หลายเลย
เอาสำนีก่อนครับพี่น้องเอาปลาใส่ถุงก่อน
ครับพี่น้องครับ บาทหันเต็มสอบครับพี่น้องครับ โอ้มีแต่ปลาใหญ่ครับ อ้าถู สอบหนึ่งเนาะบาวโจเนาะ เต็มสอบพอดีครับ เปลี่ยนสอบครับ สอบสองมานี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวติดตาม สอบที่สองครับ อ่าช็อตปิดท้ายครับพี่น้องครับ อ้าวเมื่อย ช็อตปิดท้ายครับ สิบกว่าตัวครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเมื่อแล้วครับไปเฮ็ดกับเขาวอยู่โรงงานเนาะ เดี๋ยวไปเจอกัน โรงงานหมดแล้วครับพี่น้องครับ